สูตรกำจัดหนอนและแมลงศัตรูพืชต่างๆ สามารถที่จะใช้ในการควบคุมป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้หลากหลายชนิด วิธีการทำนะครับ ใส่กากน้ำตาลลงไปก่อน สามร้อยซีซี จากนั้นเราก็เติม อี เอ็ม ลงไป จะมีผลในเรื่องของการทำให้พวกแมลงต่างๆ ไม่ถอดคราบ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชู ตัวนี้เราจะอาศัยคุณสมบัติในความเป็นกรดของน้ำส้มเข้าไปทำลายพวกแมลงศัตรูพืช สุดท้ายก็จะเป็นเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะครับ ส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยจะพาให้สารต่างๆที่เรานำไปผสมแล้วทำการหมักดูดซึมผ่านผิวหนังของพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ดีขึ้น เมื่อเราใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปในขวดแล้ว เราก็จะทำการเขย่าเพื่อที่จะให้กากน้ำตาลละลาย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาหมักหนึ่งคืน ตัวอย่างที่พร้อมใช้งานแล้ว ลักษณะก็คือจะเป็นน้ำสีน้ำตาล เราสามารถที่จะใช้กำจัดพวกหนอนต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนชอนใบ หนอนกอ หนอนใยผักต่างๆ รวมไปถึงหนอนที่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนอีกหลากหลายชนิด สามารถที่จะทำลายพวกเพลี้ย พวกแมลงปีกแข็งต่างๆได้ สูตรนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี สามารถที่จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ได้ และยังมีวิธีการทำที่ง่ายใช้เวลาหมักไม่นานสำหรับสูตรกำจัดหนอนแมลงศัตรูพืชต่างๆ สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรกำจัดหนอนและแมลงศัตรูพืชต่างๆ สูตรนี้สามารถที่จะใช้ในการควบคุมป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้หลากหลายชนิด และยังสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลย สำหรับอุปกรณ์ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในวันนี้นะครับ อี เอ็ม เราใช้ สามร้อยซีซี แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชู สามร้อยซีซี เหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี สามร้อยซีซี แล้วก็จะมีกากน้ำตาล สามร้อยซีซี ภาชนะที่เราจะใช้ในการผสมแล้วก็หมักเราจะใช้เป็นขวดน้ำสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่กากน้ำตาลลงไปก่อน ตัวกากน้ำตาลเนี่ยเราจะอาศัยเป็นอาหารในการขยายตัวของจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไป จากนั้นเราก็เติม อี เอ็ม ลงไป ตัว อี เอ็ม เนี่ยจะมีผลในเรื่องของการทำให้พวกแมลงต่างๆ ไม่ถอดคราบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชู ตัวนี้เราจะอาศัยคุณสมบัติในความเป็นกรดของน้ำส้มเข้าไปทำลายพวกแมลงศัตรูพืช แล้วก็พวกหนอนต่างๆด้วย สุดท้ายก็จะเป็นเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะครับ ตัวนี้เราจะอาศัยส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์ ส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยจะพาให้สารต่างๆที่เรานำไปผสมแล้วทำการหมักดูดซึมผ่านผิวหนังของพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ดีขึ้น แล้วก็อาศัยกลิ่นของเหล้าขาวเป็นตัวไล่พวกแมลงต่างๆได้อีกทางหนึ่ง เมื่อเราใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปในขวดแล้ว เราก็จะทำการเขย่าเพื่อที่จะให้กากน้ำตาลละลาย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาหมักหนึ่งคืน เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ ครับนี่ก็คือตัวอย่างที่พร้อมใช้งานแล้ว ลักษณะก็คือจะเป็นน้ำสีน้ำตาลค่อนข้างที่จะเข้ม แล้วก็จะมีฟองอากาศเยอะนะครับ ซึ่งลักษณะของกลิ่นนะครับ กลิ่นจะหอม เมื่อพร้อมใช้งานแล้วเราก็จะนำมาใส่ในถังพ่นละลายกับน้ำเปล่า จะใช้ในอัตราส่วน สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร เติมน้ำปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับ สำหรับวิธีใช้งานเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มนะครับให้โดนทุกส่วน ซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็คือจะเป็นช่วงเย็น และก็ควรที่จะให้มีความชื้นในอากาศค่อนข้างที่จะเยอะตัวนี้จะได้ผลดี สามารถที่จะใช้งานได้ทุกสัปดาห์ หรือถ้าเกิดมีการระบาดมาก เราอาจจะใช้สัปดาห์ละสองครั้งก็ได้ ซึ่งสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิด ซึ่งเราควรที่จะทำแล้วใช้ให้หมดภายใน สาม เดือน เพราะว่าความเป็นกรดเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มันจะเป็นอันตรายต่อพืช ถ้าเกิดใช้นานเกิน สาม เดือนขึ้นไปนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ สูตรนี้จะอาศัยคุณสมบัติของส่วนประกอบแต่ละชนิดนำมาใช้ในเรื่องของการกำจัดพวกหนอนพวกแมลงต่างๆ ที่เป็นศัตรูของพืช โดยการอาศัยคุณสมบัติ อย่างเช่นพวกจุลินทรีย์ อี เอ็ม เขาจะทำลายหนอนในระยะที่เป็นไข่จะทำให้ไข่ฟอระยะที่เป็นตัวอ่อนเป็นตัวหนอนเนี่ยก็จะไม่มีการถอดคราบทำให้หนอนตายไปในที่สุด ในการอาศัยคุณสมบัติเหล่านี้นะครับเราสามารถที่จะใช้กำจัดพวกหนอนต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนชอนใบหนอนกอหนอนใยผักต่างๆ รวมไปถึงหนอนที่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนอีกหลากหลายชนิด แล้วก็อาศัยคุณสมบัติของความเป็นกรดของน้ำส้ม สามารถที่จะทำลายพวกเพลี้ย พวกแมลงปีกแข็งต่างๆ ได้ ตัวนี้เราจะใช้ตัวเหล้าขาวเป็นแอลกอฮอล์ที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมได้เร็วขึ้น และนอกจากที่จะใช้ในการกำจัดพวกหนอนพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆ แล้วเรายังสามารถที่จะใช้ในเชิงป้องกันได้ ซึ่งในการใช้งานเนี่ยถือว่ามีความปลอดภัยสูง สูตรนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี สามารถที่จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ได้ และยังมีวิธีการทำที่ง่ายใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับสูตรกำจัดหนอนแมลงศัตรูพืชต่างๆ สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ